Say hi สบายดีทุกคนเนาะ เกือบไปแล้วเกือบลืมนัดสำคัญเนาะ ถือว่าเป็นโอกาสครั้งใหญ่ของอิหล่ากับสมบัติเนาะที่แบบมีผู้ใหญ่ใจดีติดต่องานรีวิวมาเนาะถึงกรุงเทพเลยทุกคนก็ฟ้าวสิจ้าฟ้าวเนาะอ่าตอนไปก็สวดมนต์ไปนำ
โยวิวันสันตุสัมภโลโควินาสัน
มาแบบฟ้าวๆเลยเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดโคราชแล้วเนาะก็เลยแวะปั๊มน้ำมันแวะกินข้าวดีกว่าเนาะเพราะว่าอิหล่าเพิ่นหิวเนาะมาฮอดนางก็เอิ้นหาเจ้าของ
ไปแน่กันบ่ขายนี่รักได้
เพราะว่าเป็นอาหารโปรดอิหล่ากับสมบัติเนาะก็มีไก่ทอดนี่ล่ะทุกคนเนาะอ่าว่าแล้วก็ไปกินกันเลยทุกคนเนาะในระหว่างเดินทางไปกรุงเทพเนาะสมบัติก็กินไก่จ้อแบบเพลิดเพลินเลยพากันหิวเนาะทุกคนเนาะอิหล่าก็ไปซื้อโอวัลตินเนาะเพิ่นอยากก็เผื่ออ้ายนำคนละกล่องเนาะส้มโอก็รู้สึกหิวๆเนาะก็เลยสั่งเกาเหลาเนาะเป็ดไก่มากิน บอกเลยทุกคนแซ่บๆเนาะตอนนี้ก็พากันกินแบบเพลิดเพลินเลยพากันหิวแฮงในระหว่างแบบเดินทางอะนะอ่าเราก็เลยจะพากันกลับบัดนี้ไปหาที่พักก่อนเพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้วทุกคนเนาะก็ซอกหาที่พักไปเนาะก็พอดีใกล้โคราชพอดีเนาะเห็นรีสอร์ทก็เลยโอเคพักบ่อนนี้ดีกว่าเพราะว่าเราบ่ไหวแฮงเนาะขับรถเพลียเนาะตอนนี้สมบัติก็หอบผ้าห่มหยังขึ้นมากับอิหล่าเนาะเปิดไฟจ้าห้องก็เป็นตาอยู่ทุกคนเนาะคืนละห้าร้อยห้าสิบบาทสองเตียงเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าคืนนี้เราจะพักกันที่นี่กันแล้วกันเนาะเพลียมาเบิดมื้อแล้วจ้าทุกคนพอเช้าแล้วเราก็เช็กเอาต์ออกแต่ห้องเพราะว่าตอนนี้ก็เก้าโมงเช้าแล้วเนาะเพิ่นสองคนก็พากันหิวอิหล่ากับสมบัติพากันหิวเนาะหิวส่ำใดก็บ่ม้งไก่ทอดทุกคน เค เอฟ ซี คือเก่าเนาะอ่าพากันกินสั่งมาแบบหลายแฮงแต่ว่าก็กินจนเบิดน่ะ <laughs> สองอ้ายน้องแบบว่ากินหลายแฮงทุกคนเนาะอ่าแม่ก็เลยบอกว่าให้กินไวๆเด้อลูกเด้อกินแล้วเราก็ต้องเดินทางกันต่อที่กรุงเทพเนาะอ่าฝากผลงานอิหล่ากับสมบัติไว้แหน่เด้อเนาะเดี๋ยวจะไปออกรายการใดเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วเนาะทุกคนเนาะก็เกียมออกเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพเด้อเนาะเจอกันจ้า